นิทานเรื่องเสียงเรไรกับเหงื่อมดงาน ในอาณาจักรสัตว์แสนกว้างใหญ่ มดนับพันก้มหน้าก้มตาแบกดิน ขนเมล็ดพืชไม่รู้กี่รอบต่อวัน เหงื่อไหลจนแผ่นดินเปียกชื้น แต่ก็ไม่มีใครหันมามองแม้สักครั้ง พอตกกลางคืนจิ้งหรีดตัวเล็กนั่งสั่นปีก ร้องเสียงเรไรแผ่วเบา เจ้านายได้ยินเข้ากลับยิ้มกว้าง
โอ้ เสียงนี้ช่างไพเราะ เลื่อนขั้นให้มันอยู่ข้างกายเราเถิด
มดงานได้แต่เงียบงัน ทำงานแทบตายแต่ยังเป็นเพียงเงาที่ไม่มีใครใส่ใจ ส่วนจิ้งหรีดได้เกียรติยศเพียงเพราะเสียงถูกใจนาย เรื่องนี้จึงสอนว่า ค่าของคน บางครั้งไม่ได้อยู่ที่หยาดเหงื่อหรือความเพียร แต่อยู่ที่ว่าเราเป็นคนของใคร แต่สุดท้ายคุณค่าที่แท้จริงนั้นอยู่ในศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำเอง